สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อ่านแล้วอ่านเล่าพอดแคสต์ที่จะหยิบเอาเรื่องราวจากหนังสืออันหลากหลาย มาให้กับคุณ ใน EP นี้นะครับ หนังสือที่ผมเลือกมานะครับ ก็จะเป็น แนวนิยายอีกเล่มหนึ่งนะครับ ที่มีชื่อว่าบทเรียน หรือชื่อภาษาอังกฤษต้นฉบับว่า The Prodigy ที่แปลว่าอัจฉริยะ เล่มนี้ก็เป็นผลงานอีกเล่มหนึ่งของคุณเฮอร์มาน เฮสเส นักเขียนชื่อดัง คุณเฮอร์มาน เฮสเสเนี่ยครับ ก็คือผมเนี่ยเริ่มติดตามผลงานของเขามา เพราะว่าได้อ่านหนังสือที่ชื่อว่าสิทธัตถะนะครับ ใครที่สนใจนะครับ มีอยู่ใน EP ที่ 153 นะครับ ลองไปฟังกันดูได้นะครับ เล่มนี้เนี่ยครับก็จะเป็นอีกแนวนึงนะครับ ที่แตกต่างจากสิทธัตถะก็คือจะเป็นแนวที่สะท้อนสังคมนะครับ โดยที่เน้นไปที่เรื่องของการศึกษา ผ่านตัวละครที่เป็นเด็กอัจฉริยะเลยนะฮะ ที่โดนบีบบังคับด้วยอิทธิพลจากบุคคลรอบข้างเนี่ยครับ จนกระทั่ง มีจุดจบของเรื่องเนี่ยก็เป็น เรียกได้ว่าเป็นโศกนาฏกรรมนะครับ แม้ว่าจากวันที่เฮอร์มาน เฮสเสเนี่ยเขียนนิยายเรื่องนี้ครับ จะผ่านไปกว่า100 ปีแล้ว แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยครับในบางสังคม หรือในบางประเทศเนี่ย ก็ยังคงเกิดเหตุการณ์ที่คล้ายๆกับเหตุการณ์ในเรื่องนี้อยู่เลยนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะขอเล่าเนื้อหาย่อๆของ นิยายนะครับ ฉบับนี้นะครับ ก็มี spoil นะครับ ใครที่ไม่อยากโดน spoil ก็อาจจะต้องข้ามไปนะฮะ บทเรียนเนี่ยครับถูกเขียนขึ้นมาตั้งแต่ในปีค.ศ. 1906 โดยที่เรื่องราวหลักๆเลยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของระบบการศึกษาในประเทศเยอรมันนะครับ ตัวเนื้อเรื่องเนี่ยครับเล่าถึงเด็กหนุ่มที่มีชื่อว่าฮัน กีเบนราด ที่เขาเนี่ยเกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์ทางด้านการศึกษาก็คือหัวดีนะครับ มีมันสมองที่ปราดเปรื่อง ขนาดที่เรียกได้ว่าเป็นเด็กอัจฉริยะเลยที่ฉลาดที่สุดเลยในละแวกที่เขาอาศัยอยู่ แล้วก็ด้วยความที่ระบบการศึกษาแล้วก็ สังคมในสมัยนั้นเนี่ย เด็กนะครับที่ฉลาดที่สุดเนี่ย จะไปเรียนต่อที่โรงเรียนที่เป็นโรงเรียนสอนศาสนานะครับ แล้วก็อนาคตก็อาจจะเป็นพระเป็นผู้เผยแผ่ศาสนานะฮะ และ ด้วยความที่สังคมเนี่ยเป็นแบบนี้ครับ ก็เลยทำให้คนที่อยู่รอบๆตัวของฮันเนี่ย ต่างก็เข้ามานะครับ ด้วยความที่ทั้งห่วงใย แล้วก็ด้วยความคาดหวังในตัวของเด็กคนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อของเขา แล้วก็คุณครูที่โรงเรียน รวมไปจนถึงกระทั่งพระที่เป็นพระประจำหมู่บ้านเนี่ยครับ ก็ล้วนเข้ามามีอิทธิพล หรืออาจจะเรียกอีกทางหนึ่งได้ว่าหวังดีนะครับ แล้วก็ อาจจะเรียกได้ว่าเป็นการบงการชีวิตของฮันเนี่ย มากจนเกินไป ทุกคนเนี่ยครับที่เข้ามาเนี่ยถ้าพูดอีกแง่มุมหนึ่งเนี่ยก็คือ ล้วนแล้วแต่ใส่ความคาดหวัง ของตนเองนะครับโดยที่ลืมไปว่าตัวเองเนี่ย โตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะฮะ แล้วก็ลืมไปอีกว่าฮันเนี่ยยังเป็นแค่เด็กอยู่เลยที่จำเป็นจะต้องมีเวลาที่จะไปเรียนรู้ ด้านอื่นของชีวิตนอกเหนือจากเรื่องของการเรียนด้วย แล้วก็เมื่อชีวิตของฮันเนี่ย ขาดสมดุลนะครับเอียงไปมากๆเนี่ยก็คือมีแต่เรื่องของการเรียนเนี่ยแทบจะตลอดเวลาเลย สุดท้าย ชีวิตมันก็พังลงนะครับ เมื่อฮันเนี่ยไม่สามารถที่จะประคองตัวเอง ให้ทั้งชีวิตเรียนได้แต่อย่างเดียวโดยไม่สนใจสิ่งอื่นๆที่ เป็นสิ่งเร้านะครับเข้ามาในชีวิตเนี่ยได้อีกต่อไป และเมื่อถึงเวลาที่การเรียนที่เป็นสิ่งเดียวในชีวิตที่เขาฮันทำที่ฮันเนี่ย ทำได้ดีมากๆเนี่ยครับ มันดีไม่เหมือนเดิมเนี่ย มันก็อาจจะเปรียบได้กับเหมือนกับตัวโดมิโนที่พอตัวแรกล้มลง มันก็จะไปพาให้ตัวอื่นๆเนี่ย ล้มตามไปด้วยจนสุดท้ายแล้วเนี่ย มันล้มไปทั้งกระดานเลยนะครับก็เปรียบเสมือนชีวิตของเขานั่นเอง สุดท้ายแล้วเนี่ย แม้แต่การที่เขาเนี่ยจะกลับไปใช้ชีวิตแบบคนปกติทั่วไปเนี่ย ฮัน ก็ไม่สามารถทำได้อีกต่อไป ครับอันนี้ก็จะเป็น เนื้อหาโดยย่อนะครับของหนังสือเล่มนี้ ก็หลังจากอ่านจบครับก็ต้องบอกว่าสมชื่อเลยที่เป็นชื่อภาษาไทยที่ตั้งชื่อว่าบทเรียนเนี่ยครับ ก็คืออาจจะเป็นเรื่องของความ ผิดพลาดแล้วก็เป็นบทเรียนนะครับ โดยที่ หลักๆเลยเนี่ยครับก็คือเขาพูดถึงเด็กนะครับที่เก่งในด้านเดียว ก็คือเรื่องของการเรียนนะฮะ จริงๆแล้วอะครับถ้าเทียบกับสังคมในปัจจุบัน เรื่องแบบนี้ครับมันก็จากที่เราเห็นในภาพข่าวนะครับในข่าวต่างๆนานานะครับ มันทำให้ชีวิตของคนนะครับหรือว่าถ้าจะเจาะจงไปกว่านั้นอีกก็คือชีวิตของเด็กเนี่ยที่เป็นเด็กเรียนดีเนี่ยครับ มันพังมาเยอะแล้วนะฮะ นอกเหนือจากเด็กเรียนดีนะครับไม่ว่าจะเป็นนักกีฬานักแสดงนะครับเด็กเหล่านี้ที่เป็นเด็กอัจฉริยะหรือว่า ประสบความสำเร็จตั้งแต่ตอนอายุน้อยมากๆเนี่ยครับ มันทำให้คนเหล่านี้ ขาดประสบการณ์ในด้านอื่นๆนะครับ เนื้อหาของเล่มนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นโทนที่แบบ dark มากเลยครับตลอดเรื่องเลยคืออ่านไปแล้วเนี่ยรู้สึกได้เลยถึงความแบบมืดดำแล้วก็ รู้สึกหดหู่แล้วก็สิ้นหวัง ตัวเอกเนี่ยนะครับ ฮันเนี่ย ไม่เคยที่จะได้เรียนรู้ถึงเรื่องของการจัดการที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์กับผู้อื่นเลยนะครับ การเล่นก็ส่วนใหญ่จะเป็นการเล่นคนเดียวเขาชอบตกปลานะครับก็จะไม่ค่อยได้เล่นมีกิจกรรมกับคนอื่นเท่าไหร่นะครับทำให้ ความสัมพันธ์การบริหารความสัมพันธ์ของเขาเนี่ยเขาทำได้ไม่ดีเลยนะครับ นอกเหนือจากนั้นเนี่ย การที่เขาขาดชีวิตในวัยเด็กไปเนี่ยครับ แม้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาจะกลับมามีเวลาอีกครั้งหนึ่งในตอนที่เขาโตเนี่ย แต่มันก็ไปชดเชยกันไม่ได้เลยนะฮะ อันนี้เนี่ยผมว่าเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ เขาตั้งชื่อหนังสือภาษาไทยเล่มนี้ว่าบทเรียนนะครับ ในส่วนของภาษาของหนังสือเล่มนี้นะครับก็ ยังคงรูปแบบของการที่เป็นการพรรณนาให้เราเนี่ย เห็นภาพตามได้อย่าง ชัดเจนเลยตามสไตล์ของคุณเฮสเสนะครับ สิ่งที่ได้เลยจากเรื่องนี้ก็คือ มันสะท้อนเรื่องของการศึกษาได้แบบว่า เจ็บปวดเลยนะครับการที่คนที่เป็นพ่อแม่ แล้วก็แม้แต่คนรอบข้างเนี่ย ไปฝากความหวังเอาไว้กับลูก หรือฝากความหวังไว้กับเด็กเนี่ยมากจนเกินไป จนลืมถึงเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตนะครับการที่แบบเด็กเนี่ยต้องเรียนรู้การแก้ปัญหา หรือแม้แต่เรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าเด็กเนี่ยในช่วงที่เขายัง อายุน้อยๆอยู่เนี่ยเราไม่ได้เรียนรู้เรื่องพวกนี้เลยเนี่ยไม่มีประสบการณ์เรื่องพวกนี้เลยเนี่ยครับ พอเขาโตขึ้นมาเนี่ยถึงแม้จะมีโอกาสอีกครั้งนึงเนี่ย แต่มันก็ไม่เหมือนกับตอนที่ได้เรียนรู้ตอนเด็กๆไปแล้วนะครับ แล้วก็เรื่องของความสุข ของชีวิตในวัยเด็กก็เหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่า ขาดเรื่องของการเล่นนะครับในตอนเด็กไปเนี่ยแม้ตอนโตเนี่ยจะมีเวลามันก็ ไม่เหมือนเดิมอะครับอาจจะเหมือนบางคนที่แบบ คือเติมเท่าไหร่เนี่ยมันก็ไม่เต็มนะครับ เรื่องนี้ครับถึงแม้จะดูน่ากลัวนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย มันก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง แถมที่สำคัญเนี่ย มันยังเกิดขึ้นซ้ำๆนะครับ มากมายเลยนะครับอันนี้คือเท่าที่ผมเคยเห็นในข่าวนะครับ ถ้าเกิดว่าจะให้แนะนำนะครับว่าหนังสือเล่มนี้ใครควรจะอ่านเนี่ย ผม เลือกนะครับว่าเป็นคนที่มีลูกเนี่ยน่าจะควรจะต้องอ่านเลยนะครับเพราะว่า เผื่อว่าลูกของคุณเนี่ย เกิดมีพรสวรรค์นะครับเป็นเด็กที่ฉลาด อาจจะเป็นฉลาดในเรื่องของการเรียนหรือว่าการเล่นกีฬานะครับ ผมต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดคุณได้เคยอ่านเล่มนี้มาก่อนเนี่ยนะครับ คุณจะไม่มีทาง ที่จะทำผิดพลาด นะครับแบบในเรื่องนี้อย่างแน่นอนเลยครับ ฝากกดติดตามพอดแคสต์นะครับอ่านแล้วอ่านเล่าในทุกช่องทางที่คุณรับฟังแล้วก็ตอนนี้มีใน YouTube แล้วด้วยนะครับฟังใน YouTube ก็ได้ สุดท้ายครับขอให้ทุกคนมีความสุขในการอ่านหนังสือที่ชอบ สวัสดีครับ